อ่ะค่ะมาซื้อกันแล้วมาซื้อกันมาซื้อกันสดๆค่ะด้านหน้านี่วางเรียงรายอยู่กันนี่ต้องสดๆเลยสิบบาทยี่สิบบาทไม่แพงนะนี่ค่ะนี่เลยค่ะมาซื้อเลยกำละสิบบาทยี่สิบบาทหยิบไปเลยหยิบหยิบไปแม่ค่ะลดราคาพิเศษค่ะอยากกลับบ้านแล้วลูกรออยู่ที่บ้านนี่มาหยิบเลยสดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเลือกได้เลยนะไม่แพงเลยเพิ่งหยิบเพิ่งเอามาลง เนี่ยค่ะตรงนี้ก็สดๆค่ะผักกาดหยิบไปเลยสิบบาทยี่สิบบาทไม่แพงแถมสดด้วยใหม่ๆเลยค่ะ
เฮ้ย เมื่อไหร่จะจ่ายวะ สองเดือนแล้วนะที่ยังไม่จ่ายเนี่ย
โอ้ยพ่อคุณเลื่อนไปหน่อยนะ
มันจะอะไรกันนักกันหนา
คนมันไม่เยอะยังขายไม่ได้เลยเนี่ยวางกองเต็มเลยเห็นไหมล่ะ
อันนี้มันสองเดือนแล้วนะที่ยังไม่จ่ายอะ ฮะ มันจะอะไรกันนักกันหนาครับ
เอ้า ค่าน้ำค่าไฟค่าแผงยังไม่ได้จ่ายเลยค่าเทอมลูกก็ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยมันเดินไปโรงเรียน
ทำไมมันยากขนาดนี้วะสงสัยต้องพังร้านแล้วมั้ง
โอ้ยโอ้ย
ขาดส่งสองวัน แก๊งทวงหนี้ป่าบึ้ม ยกพวกถล่มสาหัสสอง แม่ค้าโร่ร้องทุกข์ ถูกแก๊งทวงหนี้ขู่ฆ่า แก๊งทวงหนี้เหิม รุมทำร้าย กรีดอกเจ้าของอู่ซ่อมเรือสาหัส โห แก๊งทวงหนี้โหด ยิงแม่สาหัสต่อหน้าลูกสาวห้าขวบ
โอ้โหขนาดนี้เลยฮะ
อ้าว คุณเป็นเจ้าของเงินกู้ไม่ใช่เหรอคะ แล้วคุณจะมาเดือดร้อนอะไรทำไม
ผมก็กู้นอกระบบมาปล่อยเงินกู้เหมือนกันครับ
อ้าว
แล้วตกลงนี่ผมต้องทำยังไงครับเนี่ย
นอกระบบนี่มัน ดอกเบี้ยมันโหดอ่ะ ร้อยละยี่สิบต่อวัน อย่างสมมติผมเอามาสองพันอย่างเงี้ยต้องส่งวันละร้อยยี่สิบมันไม่ได้ตังค์เขาก็มาขู่มาอะไรอย่างเงี้ย
สภากรุงเทพมหานครเผยว่าประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมีหนี้นอกระบบ แปดหมื่นสี่พัน คนจาก หนึ่งจุดสอง ล้านคนทั่วประเทศ แบ่งเป็นหนี้วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทประมาณ สี่หมื่น ราย จึงได้อนุมัติโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของประชาชน โดยมีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ธนาคารกรุงเทพ ร่วมโครงการ และรับหน้าที่การเจรจาผ่อนชำระระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ส่วนคนกรุงเทพที่มีหนี้นอกระบบเกิน ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนั้น กทม.ได้ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบขึ้น นอกจากนี้ได้ตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาหนี้สินระดับเขต เพื่อเจรจาให้กับลูกหนี้ในพื้นที่ด้วยค่ะ นอกจากการแก้ปัญหาตามโครงการข้างต้นแล้ว สภากรุงเทพมหานคร ยังได้มีการอนุมัติให้มีโครงการหญิงชายใจกล้าเผชิญหน้าเผชิญหนี้ ซึ่งเป็นโครงการสำหรับให้ความรู้แนะแนวทางการแก้ไขปัญหาการเป็นหนี้ของประชาชน สำหรับโครงการดังกล่าว จะดำเนินการโดยจัดอบรม วิธีการบริหารทางการเงิน การเจรจาจ่ายหนี้ค้างชำระ และการเจรจาทวงหนี้ รวมถึงวิธีการทางกฎหมาย
โครงการหญิงชายใจกล้าเผชิญหน้าเผชิญหนี้เป็นโครงการซึ่ง ลูกบ้านหรือประชาชนเนี่ย มีหนี้นอกระบบนะคะแล้วก็มีปัญหาในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นข่าวอยู่ประจำก็คือมีการทำร้ายร่างกายในการทวงหนี้ซึ่งพวกเราก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนในคนกทมนะคะก็เลยอนุมัติโครงการให้กับทางผู้บริหารไป
ก็ดีนะคะ มันก็จะแบบว่ายังไงดีอะ มันก็จะช่วยเรื่อง ดอกเบี้ย มันก็จะถูกลง เราจะช่วยพวกแม่ค้าพวกอะไรได้เยอะอยู่ คนเราจะได้มีระเบียบกับการใช้หนี้แล้วก็ใช้เงินให้เป็น
ก็คือจะได้ไม่ต้องเจอกับสภาวะของคนที่เขาทวงในรูปแบบที่โหดนิดนึงอะค่ะ ก็เกิดความปลอดภัยกับสวัสดิภาพของตัวเขา
เจ๊โครงการที่พี่ผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้เขาพูดอ่ะดีมากเลยนะ
หืม เหรอ
สนใจเปล่า
เออ
เกี่ยวกับระบบเงินกู้อ่ะ
เอ้ยสนสน
เฮ้ยดีมากเลย
จริงป่ะ
เฮ้ยไปดิไป
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอ่ะไปเก็บก่อนดิ
ไปเลยไป หมดนี่เลยนะโอเคมา
มาช่วยกันเก็บก่อนเออลากเข้ามาลากเข้ามาเดี๋ยวไปไม่ทันเร็ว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 ลากมาให้หมดเลยนี่มาเอามาเอามาลากเออเก็บเข้ามา
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ